ตรีนุชนำรวมพลังสร้างสุข มอบ 122 ชุด เครื่องวัดความดัน รถเข็น ผลักดันการจ้างงานผู้สูงอายุ พิการ น้อมรำลึกถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระพันปีหลวง วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9:30 น.นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบเครื่องวัดความดันจำนวน 100 เครื่อง และรถเข็น วีลแชร์ จำนวน 22 คัน ให้กับแรงงานกลุ่มเปราะบาง ตามโครงการรวมพลัง สร้างสุขให้แรงงานกลุ่มเปราะบาง เพื่อน้อมรำลึกและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายสมชายมรกตศรีวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวรายงาน พันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงาน และแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมในพิธี ณ บริเวณโถงชั้น 1 อาคารกระทรวงแรงงาน นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่า การมอบอุปกรณ์ในครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิต และยังเป็นการต่อยอดให้เกิดโอกาส เพื่อนำไปสู่การจ้างงาน และการประกอบอาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาชีพ และการสร้างงานเพื่อให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและก็มีความหมายนะคะที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจนะคะร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนนะคะที่ได้รวมพลังกันนะคะในการจัดทำโครงการนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ ไม่ได้จะเป็นการที่จะส่งเสริมการดูแลเรื่องสุขภาพเท่านั้นนะคะแต่เป็นการต่อยอดในเรื่องของการให้โอกาสในการไปสู่การจ้างงานการประกอบอาชีพนะคะตลอดจนการบูรณาการร่วมกับผู้ประกอบการนะคะที่เป็นต้นแบบรวมถึงขยายความร่วมมือผู้ประกอบการทั้งส่วนกลางแล้วก็ครอบคลุมไปทุกพื้นที่เพื่อให้กลุ่มเปราะบางและผู้พิการเนี่ยนะคะสามารถที่จะมีงานทำนะคะแล้วก็มีอาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีกำลังในการที่จะดำเนินธุรกิจนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของการแข่งขันสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ด้านนายสมชายมรกตศรีวรรณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวว่า การส่งเสริมการมีงานทำให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เป็นภารกิจสำคัญของกรมการจัดหางาน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง คนพิการ และผู้สูงอายุ ควรได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษ ในปีนี้จึงได้จัดหาและมอบอุปกรณ์ รถเข็น วีลแชร์ มอบให้กับแรงงานผู้พิการที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการจำนวน 22 คน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต เครื่องวัดความดัน มอบให้กับแรงงานผู้สูงอายุจำนวน 100 คน เพื่อใช้ในการตรวจสอบความผิดปกติทางร่างกาย และดูแลรักษาสุขภาพ จากผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา กรมการจัดหางานได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายส่งเสริมการจ้างงานกลุ่มเปราะบาง ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีงานทำ 1,085 คน มีรายได้รวมกว่า 148 ล้านบาทต่อปี ผู้พิการมีงานทำตามมาตรา 33 จำนวน 1,406 คน มีรายได้รวมกว่า 13 ล้านบาทต่อปี และตามมาตรา 35 จำนวน 19,645 คน มีรายได้รวมกว่า 200 ล้านบาทต่อปี ซึ่งกรมการจัดหางานยืนยันที่จะดำเนินการบริการทุกมิติ แก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีความเท่าเทียม มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ตามแนวนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่เน้นย้ำและให้ความสำคัญ ทั้งนี้สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการต้องการหางานทำ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ 1-10 ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย หรือ Smart Job Center และสามารถใช้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ ไทยมีงานทำ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน